สวัสดีครับ GM Artto นะครับ วันนี้จะมาสอนเทคนิคการลุกนั่งยิง แล้วก็เทคนิคการหลบการลุกนั่งยิงด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้เอาไปใช้ได้ในอนาคตนะครับ หลายๆคนถามมาว่าลุกนั่งยิงโดนแบนไหมนะครับ ตอนนี้ไม่มีการแบนนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลุกนั่งยิงเนี่ยมันโกงไปนะครับ เราก็จะมีการปรับในอนาคตนะ เนื่องจากว่าถ้ามันโกงเกินไปมันจะทำให้เกมไม่สนุกอย่างที่เคยปรับไปรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีทั้งการทำที่ไม่ง่าย แล้วก็มีการหลบที่หลากหลายวิธีอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอน โดยนี้เดี๋ยวพี่มีแขกรับเชิญเป็นพี่ซันว่ามายืนเป็นเป้าให้พี่ยิงนะครับ สวัสดีครับพี่ซันว่าครับ
อ่ะมาอาโตะ
อ่า อ่า เนี่ยพี่ซันว่าเป็นแขกรับเชิญในการลุกนั่งและหลบลุกนั่งยิงวันนี้นะครับ
เหมือนเอามาเป็นเป้าอ่ะ
เออ <laughs> เดี๋ยววันนี้ต้องขอบอกตรงๆว่าขอใช้ macro นะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะนานมากๆนะ ขออัดด้วย macro แล้วกัน โอเคนะครับ
อ่ะ
หลักการลุกนั่งยิงมีสองเงื่อนไขที่สำคัญนะครับ เงื่อนไขแรกก็คือปืนที่จะใช้ลุกนั่งต้องเป็นปืนที่สามารถกด scope เข้าไปยิงได้นะครับ เงื่อนไขที่สองคือศัตรูเราต้องอยู่นิ่งนะครับ ห้ามขยับ ระยะไม่มีผลนะครับ ไม่ว่าน้องจะอยู่ระยะใกล้กลางไกลเนี่ยสามารถลุกนั่งได้หมดเลย วิธีการกดลุกนั่งเนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆนะ มีหลายสูตรหลายสำนักหลายอาจารย์ วันนี้จะมาสอนสำนักอาโตะนะครับ อัตราการติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ วิธีการทำง่ายๆเลยนะครับ การกดลุกนั่งเนี่ย ต้องกดนั่งกับ scope พร้อมกัน แล้วกดนั่งอีกทีเพื่อยืนนะครับ แล้วก็ยิง แต่ว่าจังหวะที่เรายืนขึ้นมาเนี่ย เราต้องรอแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเกิดเรายืนขึ้นมาแล้วยิงเลยอ่ะ บางทีเป้ามันจะยังอยู่ที่ตัว ทำให้ไม่เด้งขึ้นหัว วิธีการดูง่ายๆเลยก็คือจังหวะที่ยิงขึ้นมา เป้ามันจะเด้งขึ้นหัวก่อน แล้วค่อยกดยิง แต่ว่าถ้าเกิดเราฝึกไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าจังหวะแบบรอประมาณไหน เป้ามันจะเด้งขึ้นหัวแล้วนะครับ สำหรับการยิงระยะไกลๆ จะได้ไม่ต้องแบบคอยเหมือนกับเพ่งเป้าตลอดเวลา อันนี้ดูแบบระยะกลางๆนะครับ ก่อนที่เราจะกดลุกนั่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำเลยก็คือเราต้องเอาตัวเป้าของเราเนี่ยไว้เลยหัวเป้าหมายนะครับ จะเลยเยอะเลยน้อยเนี่ยก็แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นกดนั่งกับ scope แล้วก็ลุกแล้วก็ยิงนะครับ ลองดู นี่นั่ง scope เห็นปะ จังหวะที่เราขึ้นมาเราจะเห็นชัดๆเลยว่าเป้ามันเด้งเข้าหัวนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเกิดเรายิงก่อนนะครับ มันจะไม่เข้าหัว เห็นไหมมันจะเข้าตัว แต่ว่าถ้าเกิดเรารอเป้าเด้งเข้าหัวก่อนเนี่ย ยิงไงก็เข้าหัว เห็นปะ ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันใช้ได้ทุกระยะนะครับ เดี๋ยวจะไปลองใช้แบบระยะใกล้ๆให้ดู อันนี้เป็นการยิงแบบระยะใกล้ให้ดูนะครับ เห็นปะ ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะยิงแบบระยะไกลๆให้ดู นี่เป็นการยิงแบบระยะไกลนะครับ เอาเป้าไว้เหนือหัวนะครับ นั่งสกบยิง เห็นปะ มันจะได้ทุกระยะนะครับ แล้วก็ได้ทุกปืนด้วย เดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนเป็นปืนอื่นที่สโคปได้ให้ดูนะ วันนี้มีปืนอะไรไม่รู้ เดี๋ยวขอไปตายก่อน มันมี FAMAS กับ เอช เค เอส นะครับอ่ะเอา FAMAS มาให้ดู ได้เหมือนกันเห็นไหม ต่อมาเป็น เอช เค เอส นะครับ เห็นปะเข้าหัวเหมือนกันนะครับ ง่ายๆคือทุกปืนที่สามารถ scope ได้เราใช้เทคนิคการลุกนั่งได้หมดนะครับ ต่อมาจะมาสอนเทคนิคการหลบการลุกนั่งนะครับ หลักๆทำได้สองวิธีสามวิธีนะครับ ก็คือการขยับตัว ไปข้างๆซ้ายขวานะครับ การนั่งและการหาที่กำบังนะครับ เช่นอันนี้เดี๋ยวพี่สำวาวิ่งให้ดูเห็นไหมเห็นปะมันจะไม่สามารถลุกนั่งได้ เพราะว่ามันไม่สามารถหาจุดที่แบบเป้ามันอยู่นิ่งได้นะครับ อย่างที่สองก็คือการนั่งนะครับ ซึ่งการนั่งเนี่ยถ้าเกิดเรายิงจากมุมที่ไม่ได้เป็นมุมหน้าตรงๆเนี่ย มันจะโดนล็อกเข้าตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรายิงจากมุมหน้าตรงๆนะครับ มันจะ มีโอกาสเข้าหัวได้อยู่นะครับ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลายิงสู้ก็คือยิงแล้วนั่งได้ หันซ้ายหันขวาได้นะครับ เนี่ยก็จะยิงไม่โดน อย่างที่สามก็คือการหาที่กำบังนะครับ แต่ที่กำบังเนี่ยมันต้องไม่ใช่ที่กำบังปกตินะครับ มันต้องเป็นที่กำบังแบบปิดครึ่งตัวล่างนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นที่กำบังแบบปกติแล้วเรา snap ยิงเนี่ยเรายังมีโอกาสโดนลุกนั่งได้อยู่นี่ครับ snap ครับหนึ่งสองสามครับ เห็นปะก็จะเข้าหัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรา snap ไวพอเขาอาจจะ ลุกปะลุกนั่งเราไม่ทันนะครับ แต่ว่าถ้าเรา snap ช้ามันจะโดน วิธีที่สามที่หลบลุกนั่งได้นะครับ ก็คือหลบ หลังที่กำบังที่สูงกว่าแบบช่วงตัวเรานะครับ มันจะทำให้เราไม่สามารถล็อกเป้าได้ อันนี้โดนนะ ต้องลงบิก เออเอออย่างนี้ไม่โดน เนี่ยนะครับ เห็นปะมันจะไม่สามารถลุกนั่งโดน แต่ว่าถ้าเกิดเราขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเลยช่วงตัวเนี้ยมันโดนลุกนั่งอะเห็นไหม อย่าลืมนะครับง่ายๆเลยวางเป้าเหนือหัวนั่ง scope ลุกยิงนะครับ วางเป้าเหนือหัวนะครับ นั่ง scope ลุกยิงไงเห็นไหม ง่ายๆวิธีหลบก็บอกไปแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสอนลุกนั่งและการสอนหลบลุกนั่งนะครับ ซึ่งลุกนั่งเนี่ยถ้าเราฝึกชินๆมันจะค่อนข้างโกงนะครับ แต่ว่ามันยังไม่โกงถึงขนาดที่แบบว่าต้องไปปรับอะไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันถึงจุดนั้นจริงๆ ทางทีมงานก็มีโอกาสปรับลุกนั่งออกไปนะครับ ส่วนเทคนิคการหลบนะครับ ก็อย่างง่ายๆเลยอย่างที่บอกไปมีสามวิธีนะครับ ขยับตัวนะครับ นั่ง และ หาที่กำบังแบบครึ่งตัวนะครับ อาจจะมีวิธีการลุกนั่งแบบ เทคนิคอื่นอีกนะครับ แต่ว่าพี่ ฝึกมาแบบนี้นะครับ รวมไปถึงการหลบการลุกนั่งอาจจะมีอีกหลายวิธีเลยนะครับ ซึ่งน้องๆก็ลองเอาไปหาดู อันนี้คือที่พี่หาเจอมานะครับ ว่ามันสามารถหลบได้นะ เวลาที่เราไปแคมป์ไปอะไรก็พยายามขยับขยับตัวแล้วกันนะครับ เพื่อป้องกัน การโดนลุกนั่งนะ อย่างน้อยเรานั่งและอย่าหันหน้าให้เขานะครับ หันข้างให้เขาด้วยที่เขาลุกนั่งมาจากข้างหลังเนี่ย ก็ยิงไม่โดนหัวแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งน้องๆที่ฝึกลุกนั่งและน้องๆที่เบื่อการโดนยิงจากการลุกนั่งนะครับ ถ้าอยากให้พี่ทำคลิปอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook YouTube นะครับ ติดกระดิ่งติดดาวให้ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย